มีสธาอยู่แล้วที่จะปฏิบัติได้ศึกษาได้เข้าใจตามประเพณีพูดมานานว่าเป็นสิ่งที่เราปรารถนามรรคผลนิพพานเนี่ยมาทําบุญท,ทําทานทักษาศีลรมอะไรก็ตามเราก็ปรารถนาที่จะไปสูมม่มรรคผลนิพพานแต่ว่ามันก็ไปนคนละทางเพราะขาดความ ขาดท่านผู้รู้มาชี้คือมีคนสอนเยอะแต่ว่าจะชี้ถูกชี้ผิดให้ชัดเจนไม่เคยมนะีสอนกันไปบรรยายกันไปสารพนะัตามตำลาแต่เวลาเวลาเอาไปทำแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นอย่างที่สอนเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนามาทรมาก,ก่อนเนี่ยเราก็ เอาตามที่เราว่ามันจะใช่อย่างที่เราฟังอย่างที่เราคิดก็เรียกว่าหาข้อถูเข้าผิดด้วยตัวเองนี่แล้วก็ขาดวา,าจาหรือการณมิตอยู่ใกล้ชิดเวลามันผิดแล้วก็ไม่รู้มันผิดเวลามันถูกก็ไม่ถูกเพราะเราไม่เคยสบการมาก,ก่อนมันเดินทางขาดคนชี้ทางขาดรู้เข้าใจแผนที่แล้วขับรถไป บางทีเราไปในที่ที่เราไม่เคยไปเนี่ยนำมาเองเวลาครับไปนั่งบนปโซเฟอร์่เราเคยผ่านมาบ้างแต่เขาไม่เคยไปเ,ยเขาคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่อเราไม่เชื่อเรากราพาโดยพาตะลึกไปกลับไปกลับมาเสียเสียเวลาเสียค่าน้ำมันนั้นันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องาการแรกเนี่ยถ้าเราไม่มี ไม่ชนานาญเรื่องแผนที่ที่เราไม่เคยไปแล้วก็ถามนะถามคนที่เขารู้ทางเราเสียเวลาหยุดถามคนก็ยังดีกว่าเราไปเสียเวลาหลงไปตั้งเยอะแล้วกลับมาถามอันนี้คือรูปธรรมที่เราเห็นอยู่ทีนี้ในจุดที่หลวงพ่อท่านเน้นนึคือว่าเวลาปฏิบัติไปเนี่ยส่วนใหญ่เราผ่านสมถะมาเยอะเวลานั่งปั๊บเราก็ต้อง ทำความสงบอยากจะให้มันสงบทีนี้ท่านว่าสงบมันมีสองแบบสงแบ,บบสงแบบสงแบบไม่รู้กับสงบแ,แ,แบบรู้สงบแบบไม่รู้คือคืออยากจะให้จิตมันสงบสงบจากการรับรู้อะไรต่างๆแต่ความจริงแล้วในสงบแบบรู้หมายความว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในกายในใจของเรามันทําให้ไม่สบายมันทําให้ไม่สบายกายไม่สบายใจนั่นแสดงว่าไม่สงบแต่เราอยากจะให้มันสงบเราก็ไปบังคับให้มันให้สบายยิ่งบังคับมันก็ยิ่งไม่สบายไปกดไปดันไปเก็บไปกดมันแต่ท่านบอกสงบแบบรู้คือเข้าไปแก้ในส่วนที่มันสบายก็ให้สบายซะไม่ใช่ไปบังคับมันสงบอีก ร่างกายไม่สงบก็คือมันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันเหนื่อยมันเพลียนะแล้วก็ไปแก้ให้มันหายด้วยวิธีการต่างๆพอมันหายจากทุกเวทนาก็เรื่องมันสงบสงบจากสิ่งที่มันรบกวนสงบจากเพราะมันเป็นไปตามกฎของใจลกแต่เราให้สงบแต่ว่าไม่ให้มันแรงเกินไปจนเราทนไม่ได้ก็ทําให้มันเราทนได้ก็เรามันสงบจาก ความเปลี่ยนแปลงความเป็นทุกข์นั้นทางกายแต่จิตใจก็เหมือนกันเมื่อเราไม่รู้ท้าทันความเปลี่ยนแปลงความทุกข์ของกายมันก็ไปสร้างความสงบให้กับจิตความสงบของไม่สัมมันไปสร้างความไม่สงบให้กับจิตความไม่สงบของจิตคือมันคิดมันปรุงมันแต่งไม่สงบอ่าพอเราไปแก้ไปบังคับให้มันไม่คิดไปบังคับไม่ให้คิดก็กดเอาไว เราไปบังคับมันก็ไม่อยู่เดี๋ยวก็เพลอคิดกันได้เพราะต้นเหตุไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นต้นเหตุก็คือเรามาทําการให้สงบจากตัวสังขารการปุ่แฉ่งของกายให้ชัดเราแก้ไขร่างกายให้มันชัดให้มันโปร่งให้มันสบายทีนี้จิตของเรามันก็ค่อยๆถูกแก้ไปด้วย แต่ในกรณีที่ร่างกายมันสงบมันไม่มีเวทนาอยู่แล้วแต่จิตใจมันไม่สงบเพราะอะไรเพราะมันเป็นตัวที่รู้สึกในกายเนี่ยนอกจากมันสงบจากเวทนาแล้วต้องมาระล,ลึกรู้ถึงตัวความสงบของกายให้ชัดด้วยการระลึกรู้ถึงความรู้สึกสงบของกายให้ชัดก็จิดเดียวกัน ที่มันทําจิตให้สงบเมื่อทํากายสงบจิตมันก็สงบไปด้วยแต่ถ้าเราไปทําจิตให้สงบโดยที่ไม่รับรู้ความสงบของกายมันก็เลยไม่ถูกเหตุเรียกว่าสงบแบบไม่สงบเพราะฉะนั้นความสงบสนบกมันมีอยู่แล้วแต่ที่มันไม่ปรากฏชัดก็เพราะมันมีเหตุให้มันสงบเหตุที่มันสงบคืออะไรก็คือกฎของอาจารยที่ทําให้เกิด ทุกขังเกิดความไม่สบายเราก็ไม่การแก้ก็ไม่การแก้ก็ไปสร้างความสงบข้างใน,นอีกคือความไม่สงบทางจิตเพราะนั้นเวลาแก้ก็กลับมาแก้ที่กายก่อนแก้ที่กาย้ยมาเพิ่มความรู้สึกที่กายให้มันชัดเพราะความชัดเจนเนี่ยมันเหมือนแสงสว่างมันก็ไปจิตของเราที่มันคิดกับไม่คิดมันก็จิตเดียวกันนั่นแหละนะที่มาลู้ความสงบมาสูงของกายมันก็จิต อันเดียวกันแหละที่มันไปคิดแต่นื่งว่ามันมีจิตอันเดียวเมื่อเราดึงมันมารู้ความสงบความสบายความปกติของกายความรู้เกี่ยวกับความสงบความสบายของกายมันก็ไปปรากฏที่จิตความไม่สงบของจิตมันก็หายไปนี่คือความสงบแบบรู้ว่าที่ไปที่มามันเกิดจากอะไรความสงบแบบไม่รู้คือไม่รู้ที่ไปที่มาไปบังคับให้มันสงบเพราะนั้นเวลาเราก็ฝึกสมถะนี้มา สำนักไหนก็ฝึกให้สมถาก็คืองาให้ดับตาทํากายให้นิ่งทากายให้สงบนั่งป๊อกเราก็หลับตาจนมันเสพติดอ่ะไปนั่งทํากรรมฐานเนี่ยถ้าไม่ได้หลับตาดูเหมือน่าไม่ใช่กรรมฐานแล้วใช่ไหมมันเสพติดแล้วมันนั่งซาเกี่ยวก็ต้องหลับตาเพื่อให้มันสงบมันนี่นเรา,ามันเสพเสพความส,สงบเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาแก้ไม่ตก พอแก้ไม่ตกเราไปเสียความสงบมากๆไปไงกเ it, นะ็เกิดเป็นลิมิตนะเกิดเป็นลิมิตสีแสงเกิดเป็นเห็นโน่นเห็นหนี่เกิดมีเสียงแววเกิดมีกลิ่นหอมอะไรขึ้นมานะตัวนี้เขาเรียกว,ว่าเป็นไปบังคับมันมากมันเป็นวิปัสสนนมิวปัสสูมาเพราะเราไปสําคัญความสงบผิดแทนที่เราจะแก้ใจสงบ แก้กาสก้สงบจกเวทนาจิตมันมก็สงบเองแต่นี่เราไม่แก้ไปกดยิ่งกดมันก็ยิ่งดันงใช่ไหมดันกดมันก็ไปเป็นปน,ปนิพพานนิพันแบบแก่อนแรกเพราะนั้นพอไปติดความสงบมากๆเข้ามันก็ไปติดใส่นิวรณ์ก่อนแต่แรกเราก็ไปแก้นิวรณ์ความโง่ความง่วความเบือ่อความขี้เกียจความฟุง้งซ่านความลังเลเนี <c> ่ย <oughs> มันก็ไปเป็นตัวนั้นก่อนตอนแรกยังไม่เป็นนิระสนนะมันไปเป็นนิวรณ์ก่อนเราก็มานั่งแก้นิวรณ์กัน พอเกินิวรณ์เกิดขึ้นเราแทนที่จะไปแก้นิวรณ์เราไปบอกเขาว่าจิตสงบอีกมันก็สงบไปได้เพราะมันไม่ใช่เหตุขอ้งมมนเราต้องไปแก้มันง่วงก็ต้องไปแก้ที่ง่วงอ่ามันไม่เราอยากจะสงบนั่นหมายความว่ามันเป็นความเสพแล้วเสพติดแล้วก็นั่งที่ไหนแล้วก็อยากจะไม่ให้มันมีอะไรเพราะข้างนอกมันวุ่นวายเหลือเกินพอทั้งหลบก็หลบให้มันสนิทมันก็เลยเป็นสตเราหนี้ความไม่สงบมาหาความสงบ แต่ถ้าสงบแบบรู้ก็คือความไม่สงบมันเกิดจากอะไรก็แก้เหตุอันนั้นความสงบมันมีอยู่แล้วแต่ว่าที่มันไม่สงบเพราะมันมีเหตุเราไปแกแ้ที่เหตุไม่ใช่ไปกดเหตุเอาไว้มันก็ยิ่งไม่สงบอันนี้เขาเรียกว่าเราแก้ไม่ถูกอันแรกนี่เราจะเกิดที่นิวรณ์ก่อนนะเกิดนิวรณ์คือสิ่งที่เราเบื้องต้นที่เราวากันมาประจำนี่แหละแต่ใน,นเมื่อเอาละเราไปกด นิวรณ์เอาไว้อีกมันก็เกิดวิปัสนูก็คือทําให้จิตของเราเกิดความไม่ปกติเกิดความเศร้าหมองความสงบก็เป็นสิ่งที่เศร้าหมองเพราะมันผิดธรรมชาติของมันนะบังคับให้มันสงบพอมันไม่สงบขึ้นมาเราก็งุดหงิดจิตก็เศร้าหมองอหรือไปบังคับให้มันเกิดจนมันสงบ ได้จริงอะ่ะแต่มันเกิดไปเป็นนิมิตเป็นสีเป็นแสงเป็นความสว่างสวายอะไรขึ้นมาพิเศษเพราะมันถูกบังคับเราก็ไปสําคัญตัวนั้นว่ามันเป็นธรรมะเราก,ก็ไปถามวิปัสสนูเป็นอย่างนั้นมันก็ปั่นปวลล่วนนะเพราะมันถูกบังคับพอปั่นป่วนขึ้นมาเราก็ไปสําคัญความปั่นป่วนว่าเป็นธรรมะอีกนะไปเพ่งไปทําให้มันมากขึ้นไปทําให้สงบมากขึ้นทำให้มันเห็นมากขึ้น สร้างนิมิตสีแสงกินเขาเรียกว่าจินตยานมาละจินตยานพอเกิดจินตยานนี่เราก็เอาสิ่งที่เราไปคิดไปรู้อย่างนั้นามาพูดมาคุยทั้งๆท,ท,ที่มันมันเริ่มเป็นจินตยานท่านบอกว่าตัวจินตยานนี่จะทําให้ระบบประสาทมันสมองอะไรแปรปรวนเพราะร่างกายจิตใจถูกบังคับมากเกินไปเพราะเราไปติดความสงบเราก็คิดว่ามันดียิ่งบังคับก็ยิ่งสงบ ดีมารับร่างกายเกิดวิปริตแปรปวนแล้วก็ไปสำคัญผิดแล้วก็แสดงออกในทางผิดเกาเรียกว่าจินตยานน่ะมีปาสาคิดเลยมีภาษสคิดเลยมีภาษาคิดก็ไม่ใช่มีภาษาหนึ่งนึกเอาคิดเอาโดยจินตยานมีภาษานึ่งมีภาษาหนึ่งเรียกว่าเออโอเคอันนี้เรียกว่าจินตยาน,น เรา,าเรียกภาษาง่ายมีภาสสนึกวิปัสะคิโดยจจริงๆมันก็คือตัวจินตญาณน,นั่นเองหลังเราก็ไปคิดไปเอามาอวดกันว่ามันใช่ยิ่งพระอาจารย์ไปเสริมมไยใช่แล้วยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้มันก็เลยแยะไปะสนุกตอไงนคุณสมจิตธรมวิจารอ์ธรรมวิจารนั่นก็เป็นนิวรณ์อยู่ธรรมวิจาร์อยู่ในข้อเียว่า ท่านจะคือนิวรนเป็นนิวรนตัวหนึ่งธรรมวิจารแต่มันนิวรนในทงคิดในทางดีคิดในทางที่เป็นคิดว่าเป็นกุศลนะนะแต่มันก็ยังเป็นนิวรนอยู่แต่ตัวเองคิดว่ามันเป็นกุศลเพราะคิดในทางดีคือชีวิตนี้เป็นนริจารทุกขั้งนัตตานะเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเราควรจะปล่อยวางมันคิดได้แต่ไม่ใช่ของจริงขนาดนั้นเราไม่คิดมาพิจารณาได้แต่เป็นธรรมวิจาร์ แต่คนจริงตัวอนิจจานุขังดาเขาแสดงอยู่ตลอดเวลาเราก็ับไม่เห็นแต่เราไปเห็นสมมุติขุกมันคือออกมาเป็นสมมุติของพูดสมมุติภาษาเขาเรียกธรรมวิจารณ์เป็นเป็นเหตุเบื้องต้นเรียกว่านิวรณ์แต่ก็จะเป็นเหตุถ้าเราบริจารณ์ให้ถูกต้องก็จะเป็นเหตุไปสู่วิปัสสนูนั่นแหละจะเป็นเหตุต้นทุกมันพอวิปัสสนูเกิดขึ้นแล้วเราไปบังคับแก้ไขวิปัสสนูให้เป็นมันก็ไปเป็นจินตยาน อจิตยานไปสําคัญสภาวะต่างๆแล้วก็พูดเพ้อเจ้อไปตามเดองตามราบมันก็จะกลายไปเข้าใจผิดเป็นวิชาทิฏฐิเกิดวิปริตทางความคิดอีกตรงนี้ก็เรียกวิปรภาพนันเพราะฉะนั้นคนปุถุชนทั่วไปเป็นวิปราพทุกคนพราํสำคัญของที่ไม่เที่ยงว่ามันเที่ยงสําคัญของที่มันทุกข์ว่าเป็นสุขสาคัญของไม่มีตัวตนนั่นนเดาโดนเราก็เลยไปยึดอย่างนั้นตรงนี้เขาเรียกวิปรภาพ มันก็แก้ยากละทีนี้มันก็จะทอดอันไปเงี้ยถ้าเราแก้นิวรณ์ไม่จบมันก็ไปเป็นนิปรัสนูแก้นิปรัสนุไม่จบไปเป็นจินตยาแก้จินตยาไม่จบเป็นอิปปาราสทอดกันไปเงี้ในกายาวิญจนาที่ว่าให้เกณฑธาตุสามสิบเอ็ดปัญญาทั้งเก้าครับอ่าเป็น,ปนอ,อารมณ์สมถะทั้งนั้นเลยเป็นอารมณ์สมถะกรรมฐานสี่สิบกองที่เอามาอ้างกันนี่นะเข้าร่วมอารมณ์สมถะสี่สิบกองนี่ ได้บอกบ่อยๆว่ามันคือเครื่องมือแก้แก้ตัวที่กายไม่ปกติจิตไม่ปกตินะมาแก้เช่นเราเกิดความง่วงอย่างนี้นะเราเอาตัวไหนมาพิจนารณาเนี่ยก็ออกมาเอาตัวนั้นมาพิจนารณาเขากรรมา,านสิสิมีอะไรบ้างกสิสิส,สุภาสิตอนุสติสิ ธาตุาสี่อทุธาตุวัฏฐานธาตุาสแล้วก็ประชาชิทั้งเก้ารวมแล้วก็อย4สยก,าาก,นนะก็อนุเสติก็ดีเกสิงก็ดีไม่ได้มีในกายานุปัสสนาแต่เราตอนนั้นก็เอาเขาเอามาขยายามาขยายให้มันมากให้มันละเอียด ประชาทั้งเก่าทั้งแต่ตายใหม่ๆตายได้สองสามวันตายได้สี่ห้าวันตายได้เจ็ดแปดวันตายได้เดือนตายได้ปีก็ขยายไปเรื่อยๆอ,อย่างนั้นเละตามจินตนาการแต่คนจริงตายต,ต้องไปเผาฟังก็หมดเรือ่องกันเลยเคยเล่าบไไ่อยๆพระในสาขาหลวงพ่อชาในที่ว่าวัดปุตติญาณพิจารณาเวลาคนตายมาห้ามเอาไปเผาทันทีมาให้เพื่อพิจาเป็นสามวันห้า 3, 5, 000, วันเพื่อเพื่อพิจนาสุภาษ ทำมาได้สิบกว่าปีแต่วันหนึ่งไปวิาาทยาศาตไปเห็นโยมร้องโหมร้องไห้เพราะลูกตายลูกตายแล้วก็สามีก็ตายตัวเองก็พัดโผเขมานึ่งคนเลาากนะ็ท่านสอนเยาวมธานก็บอกโยมเจริญกรรมฐา,านที่เจริญกรามฐานก็คนไม่เคยเจริญก็ต้องบอกกันบอกกันไปบอกกันมาก็เห็นใจกัน <laughs> เห็นไหมมันไม่ได้คิดถึงป่าช้าด้านเก่าเลยเกิดความไม่ตาสงสารขาดปัญญาใช่ไหมในที่สุดก็เลยไปด้วยกันเรียบร้อยนี่ต้เห็นว่าเราพิจารณามันเกิดที่หนึ่งเราไปพิจารณาที่หนึ่งเนี่ยมันแก้ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราทำกรรมฐานมาทั้งสิบเจ็ดสิบแปดปีเป็นสมถะนั้นนะเวลาเกิดวิกฤตอะไรก็มาไม่ได้เพราะความรู้สึกที่ดีนี่นะก็ไป สร้างความเข้าใจอย่างนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นในกรณีอันนี้ก็เช่นเดียวกันให้จําได้เป็นหลักๆว่าที่เรากรรมาฐานทุกคนเนี่ยต้องมีนิวรณ์ออเข้ามาเพราะมันเป็นของเก่าของเราอย่างการมัาชาัานทนนิวรณ์เพราะอะไรเรามีความชอบชมเสพชมสนุกสนานเป็นพื้นฐานใช่ไหมเวลาไปกรรมาฐานมันไปฝืนไอ้ความอยากของเรามันก็ออกมาเป็นใช่ไหม ความปฏิฆาห์หงุดหงิดอึดอัดเพราะความอ,ขอยากไม่ถูกตอบสนองใช่ไหมก็อ,อึดอัดก็เป็นพยาบาอาหารนิวรอนพอมันอึดอัดจะไปไหนก็ไม่ได้ม่วงมันเชื่อเลยนะอาที่สามมันก็มาง่วงไปมาออกเดี๋ออยวเอาไปดิสคิดฟุ้งซ่านโดยเอ้ยคงมานี่มาทาไมเพื่อไปแล้วสงสัยแล้วทีเนี้นิวรอ,อนก็จะมาเป็นชุดปนชุดเราก็แก้ไม่ตกก็แก้ไม่ตกตเอาไปเอามาก็ ไปเพ่งไปเพ่งนึกวันไปบังคับไม่ให้มันเกิดไปกดไปดันเอาไว้เกิดวิป,ปัสสนูต่อเห็นไหมมันมันก็ยนช่วงไปแบบนี้ทีนี้พอเราเป็นเราปฏิบัติเองเนี่ยจะไปถามครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ไม่ได้แล้วตอนฟังหนูมันจะเข้าใจแต่ตอนไปทำมนันตอคนละเรื่องบางทีดังนั้นก็เราต้อนแก้กันไปในช่วงปฏิบัติเนี่ยก็บอกให้แก้ แก้ไปจนกระทั่งว่าเราฝึกแก้ฝึกเกิดฝึกแก้ฝึกเกิดจนมันชํานาญเพราะว่าเ,าเป็นปฏิบัติที่บ้านเราก็รู้วิธีแก่หลวงพ่อเทียนบอกท่านบอกกายกับใจในโดยธรรมชาติมันสมบอยู่แล้วไม่ต้องไปสร้างความสมบมันอีกอาจจะ์เห็นที่ไม่สมบูเพราะมันมีเวทนาอะไรขึ้นมาเราไม่แก้เราไม่ยอมแก้เราไปกดซะใช่ไหมมันปวดขึ้นมาแทนที่จะลุกจะปวดจะเพื่อให้มันสบายกลับไปสู่ปกติใหม่ถ้าไปกดมันไว้เพื่อจะอะไรสร้าง ขันติบม่อเรามีไปสร้างพลังอะไรอะไรมันก็ไปทางนั้นะจิตมันอ,อยเศร้ามองถ้าก,ก็เปลี่ยนสมุนว่าการที่จะไปแก้มันก็ทั้งทำแบบอะไรแมวกระหนูใช่ไหมแมวกระหนูเวลาเวทน,นาต่างๆหรือความไม่สบายาต่างๆมันเหมือนหนูออกมาเนี่ยออกมาตรงนั้นออกมาตรงนี้ที่เราไปไล่จับไม่สบายตรงนี้ไปแก่ตรงนี้มัแก,ไปไปแก้ไปแก้มามันไม่ไหว เหมือนไอ้หนูเนี่ยมันจะแมวจะไปไล่จับหนูมันไล่ตนงนี้ได้หนูมันตัวเล็กกว่าแมวใช่ไหมมันมูดค่อยซ่องเข้ารูที่ไหนแมวเข้าที่ไหนได้แล้วแมวมันต้องฉลาดนะทีนี้มันก็แอบอยู่ข้างนอกแล้วปล่อยให้หนูก็มาก็จะปกบนะสมเหมือนกันสติเนี่ยมันหนูเวลาความคิดออกมาก็ปล่อยมันออกไม้ไปกดมันไว้ จะไปจจอะอยู่ปากรูหนูเนี่ยหนูจะออกมาได้ไงใช่ไหมล่ะเออเหมือนกันจจองมาให้มันความคิดเขาคิดออกมาก็กดความคิดมาก็กด,มด,มกกดไม่ได้มันก็หลบเลยมันหนูหลบเข้ารูนะแมวก็ไม่ได้กินนะแมวฉลาดก็เจองอยู่ไกลๆใช่ไหมย่ให้หนูมันเห็นปล่อยให้หนูมันเลินนะ่ะความคิดคิดออกมาก็ให้มันคิดดูก่อนแล้วก็หาวิธีทีนี้หาวิธีจัดก,การแต่ส่วนใหญ่เป็นไงแมวมันอ่อน พอหนูมาบางทีแมววิ่งหนีเลแต่นี้ที่อเมริกาแมวกลัวหนูนะไม่ใช่หนูกงัวแมวนะพ่ออะไรเพราะอะไรเพราะเราขุนแมวจนอ้วนน่ะหนูออกมามันมันไล่เออมันไล่กัดแมวที่อีกหนูเนเ่อตลกจริงเพราะว่ามันขุนแมวจนอ้วนมันไม่อยู่มันก็กลัวสินะว่าเออเห็นไหมเห็นคลิปพ็อมาออกไหมแทนที่แมวไล่กัดหนูหนูไล่กัด เนี่ยนะเราก็ขุนกิเลสจนอ้วนแล้วไอ้ความคิดมันก็ออกมาเราทาอะไรไม่ได้แล้วทีนี้เพราะอะไรเพราะตัวเมียคือตัวปัญญาเราไม่ได้ฝึกปัญญาเราไปขุนไปดิความสบายพอไปดีความสุขความสบายเติปัญญาก็หายทั้งหมดเลกิเลสก็อ้วนพออ้วนแล้มันก็กลัวกิเออกลัวหนูเราทีนี้มันก็กลัวกิเลสเพราะฉะนั้นวิปัสสนู ท่านก็จะเปรียบเหมือนว่าจะแก้มันก็เปลียบเมมกักหนูจินตยานถ้าจะแก้มันท่านเปลียบเสมือนขุดบ่อน้ําเวลาบ่อน้ําใหม่ๆก็ขุดัก็ขุดคลักเลยใช่ไหมวิธีการแต่ว่าน้ําที่ใส่น้ำจริงมันออกมาเป็นใส่มันคุมตาน้ําจริงอ่ะมันใส่ใช่ไหมไอ้แต่ที่ขุนนั้นมันไม่ใช่น้ําที่ออกมาจากตาน้ําแต่มันเป็นความสกปรกจิตของเราที่มันขุนมัวม่ได้หมายถึงว่าตัวรู้ ตัวรู้มันตาน้ําออกมาเรื่อยๆตัวรู้ตัวนะแต่ที่มันขุนมัวเป็นความคิดเพราะอะไรเพราะทีเลตหรืออดีตอนาคตเหมือนไอ้ขี้ตรงอยู่ปากบ่อนั่นะอดีตอนาคตของเราแล้วก็เอาเรื่องอดีตอนาคตมาคิดมันก็กลายเป็นจิตว่าัขุนมัวท่านบอกว่าไงตักออกใช่ไหมตักออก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 เรื่อยๆพอตัวอดีตอนาคตเกิือเสียงมันขี้ตรงมันถูกสลัดออกสลัดออกตัวรู้สึกล้วนๆก็ เกิดเรื่อยๆมันน้ําใสมันก็แก้ได้จิตญาณจิตญาณมันก็ลังคิดเรื่องนู้นเ,เรื่องนี้คิดเรื่องดีๆนะเรื่องดีเรื่องชั่วท่านปอดสลัดไปก่อนเดีย๋ยวไปเอามันไว้เพราะมันยังทําให้น้ําขุนได้อยู่ความคิดมันยังให้ตัวรู้เราขุนได้อยู่ตัวรู้กับตัวคิดเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าที่มันกลายเป็นตัวคิดเพราะมันมาถูกความอะไรอดีตอนาคตเข้ามาถูกกระทบ เราไปสําคัญว่ามันเป็นตัวตนไปสําคัญว่ามันเที่ยงไปสําคัญว่ามันสุกเงี้ยมันก็ไปทําให้จิตมันขุ่นด้วยอันนั้นเราก็สลับไปก่อนตัดทิ้งตัดทิ้งทิ้งจนกระทั่งว่าขี้ตรงขี้เลนหรืออดีตอนาคตความสําคัญที่ต่างๆมันหายไปเพื่อเหลือแต่ตัวรู้ล้วนๆเพราะฉะนั้นตัวรู้กับตัวคิดตัวเดียวกันแต่ว่าอันหนึ่งมันถูกปูนปลอมเพราะเราไม่ทิ้งแล้วกักมันไว้ นี่กระปยิงคุณแล้วที่นี่น้ำก็ออกมันก็ใสแต่เมา่อไหร่ี่น้ำขุนเพราะเราไม่สลัดที่นี่วิธีแก้จิตแต่ย,ยางน,นะทีนี้วิธีแก่วิปปาตชทำเนี่บอกแก่ยากถ้าไม่มีครูบาอาจารย์เก่งๆนะเป็นบ้าไปเะยะอะเพราะอะไรพวกวิปปาาชนี่หมายว่ามันสําคัญผิดอะ เิ็นว่าตัวรู้สําคัญว่าตัวเองเป็นผู้รู้สําคัญว่าตัวเองเป็นพระราหานี้มันไม่ฟังนะครูบาอาจารย์สัจก,กิงของครูบาอาจารย์เทียงอะไรอะไไปก็มีแต่ถ้าหากว่าเขามีบุญบาร,รมีอยู่นี่เขาก็จะเข้าหากุบาอาจารย์แล้วเคาขรบรุบาอาจารย์เพราะฉะนั้นการที่ท่านฝึกให้เคารพรุบาอาจารย์เกิดอะไรเพื่อมีปัญหาวิกฤตม,มันไม่ฟังใครนะแต่ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่เคารพอยู่เนี่ยมันจะฟัง ฟังแล้วมันจะแก่ไขได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะให้มาฝึกปฏิบัติพระเนี่ยอย่างสายธรรมยุทธ์เขาจะต้องให้ฝึกเรื่องวัวหาครูอาจารย์สามปีนะเขาจะสอนที่ปัสศนาให้ให้ล้างเท้าให้ล้างบาตให้เช็ดทูให้นวดให้อะไรอย่างนั้นนะอยู่คุณคุณรับได้คุณรับคุณไม่รับถ้าคุณหนีไปถ้าคุณรับได้วันหนึ่งคุณปฏิบัติอย่างจริงจังคุณปฏิบัติที่ปัสสนูเนี่ยเราจะเกรงกลัวครูอาจารย์ครูอาจารย์ก็จะแก้ให้มัน่อจะไม่ติด แต่คนไหนเข้าไปแล้วฉันก็แนมกันไม่จะเป็นเขารคไม่จะเป็นจะคารวาใครเส้นทุลาเนี่ยพอเป็นวิบัตินุมไม่เชื่อใครใครก็แก้ไม่ได้ก็เป็นบ้าไปที่เราเห็นเพราะฉะนั้นองค์พระเทียนท่านจึงเน้นเรื่องนี้เอาไว้การเา,า,ารพอุบาร์จก็เพื่อสิ่งนี้เมื่ออะไรผิดพลาดขึ้นม,าเ,า,ม,า,ม,เา,มาเรามีความเคารพอยู่เพื่อแก้ได้ถ้าเราไม่มีความครรพก็แก้อะไรไม่ได้ในที่สุดเราหวังมรรคผลที่ผ่านก็ไปอีกทางหนึ่ง แทที่จะไปทางนี้ก็ไปทางนี้ใช่ไเนี่ยนี่คือตัวที่ต้องการพูดตอนเช้านี่คือเรื่องของวิปัสสนาจิตญาณวิปลาสมาจากตัวนิวรณ์ที่เราแก้ไม่ตกเราไปบังคับมันซะเนะ้าใจนะนะเพราะงั้นอย่าไปติดทีเดียว <c oughs> แต่ก็หาไม่ได้หรอกถ้าหากว่ามันเกิดนที่เราทําอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมทา แต่ถ้าหากพวกเราทำที่นี้ให้ถูกเส้นเนี่ยเวลากลับบ้านไปมันก็รู้จักวิธีแก้แล้วนะมีอะไรเกิดขึ้นกลับมา,มาหาความรู้สึกตัวให้ชัดๆไว้เสมอแก้ปัญหาการให้ชัดอย่าไปบีบอย่าไปบังคับอย่าไปความคิดออกมาก็อย่าไปกดไปทับมันก็รู้มันไปเรื่อยๆเหมือนน้ำมันออกมาแล้วอย่าไปกดมันไว้กระ,ะที่ไว้เรื่อยๆถ้ามันเป็นความคิดใดีนอะนาคตอยู่ความคิดที่วิจาวิจารณอยู่ว่าชาตที่มัน ขี้เกียจตักทิ้งทาไงไม่มีกระบวยต,ตากถึงจะช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้นะคุณปุดดาเน้่ยคุณไม่ได้เตรียมเครื่องมือเอาไวน้นี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ในอาจารย์อื่นที่มาไปฝึกฝนปฏิบัติมาท่านไม่ได้เน้นตัวนี้เหมือนหลวงพ่อเทียนนะหลวงพ่อเทียนเน้นตัวนี้เป็นพิเศษเลยเพราะท่านรู้ว่าปัญหาเขาเจอทุกคนแต่จะมีอาจารย์แก้หรือไม่แก้ให้แต่ท่านเองตอนที่มันเกิดน่ะท่านแก้เองได้เพราะว่า ท่านเป็นคนเคารพครูอาจารย์พอเคารพครูอาจารย์แล้วเวลาอาจารย์ท้วงเนี่ยท่านก็ไม่ก็ไปแก้ตอนที่ท่านสอบอารมณ์กับหลวงพ่อมหาปานก่อนที่ท่านจะออกสำนักมาเนี่ยอ่าท่านถามคําแรกว่าพริกเนี่ยเผ็ดไหมอ่าพริกมีเผ็ดเราจะตอบว่างไงเผ็ดท่านบอกไม่เผ็ดอ้าวทำไมอ่ะ พราตอนนี้ชียู่ไม่จะอยู่ที่ลิ้นผมอ่ะมันจะเผ็ดได้ไงนี่คืออารมณ์กรรมฐานต้องเอาปัจจุบันเป็นหลักแต่ถ้าบอกว่าเผ็ดเป็นอดีตแล้วใช่ไหมเอ๊ะเราจำอดีตมาตอบมันเผ็ดเพราะมันผ่านไปแล้วจาได้มะต่กรรมฐานต้องขณะนี้มันไม่มีผมไม่ได้เผ็ดเกลือก็เช่นเดียวกันก็ไม่เค็มเพราะเคลือมันอยู่ที่ลิ้นโปรดปานกระถามอือทีนี้อันนี้ถามเดอม วิปสัสนูนะ,ะถ้าไปสําคัญว่ามันเพศสดงว่าคุณไปยึดที่อดีตคุณก็ยังปร่งแต่เข้าใจผิดแต่ทีถ่ถ้าถามเรื่องกิจารวิปาสรนาถามว่างนี้ว่าเนี่ยอุบอ้บกุตอนนะั้นถ้าเป็นอุบายสุนะพอเสด็คอแล้วจะต้องเดินทางกลับบ้านที่จากสีเชียงใหม่น้องคายไปถึงเมืองเลยสมัยนะั้นนะทางรถมันยังไม่ดีาาบางบางที่บางแห่งก็ต้องเดินเน บอกกลับบ้านเนี่นะคุณต้องเดินผ่านป่าพันบุกผ่านดมบางแหงนะ่งเนี่ยถ้าได้ข่าวว่าในป่าเนี่ยพานนันไปล่าเนื้อไปยิงเสือถูกเสือเสือเจ็บแต่บม่ไเสือเจ็บมันมจะดุมากๆเลยใช่ไหมเสือเจ็บถ้าได้ข่าวว่าในป่าเนี่ยมันมีเสือเจ็บอยู่เนี่ยเวลาคุณจะเดินกลับบ้านคุณจะกล้าผ่านป่านี้ไหมย,ยังจุดต่อวนะ่ง <c oughs> อันนะโอโ้ไม่ผ่านหรอก ว่าจะเจอเลยนอันนี้ใส่าลูกควาตอบแล้วนะรู <laughs> ้ความตอบแลยท่านก็บอกว่าต้องไปทาไมไปก็ไม่ถึงบ้านอ้าวคุณไม่กลัวเสียตอนผมไปเสียมันอาจจะไม่อยู่ที่นั่นแล้วก็ไดรถึงถ้ามันมีผมก็ต้องสู้ว่างั้นอ๋อตรงนี้อาจารย์ยกมืออนุมโมทนานะหมายก็ว่าถ้ากลับไปบ้านถ้ามันมีอารอมณ์เกิดขึ้นเนี่ย หรือบางทีคิดว่ามันเกิดมันจะไม่เกิดก็ได้แต่ถ้ามันเกิดต้องสู้กันว่างั้นสู้ก็ฝึกมานให้สามเดือนเนี่ยใช่ไหมก็ต้องมีวิธีสู้แนะั้นท่านบอกนั้นกลับบ้านได้คุณคุณไม่กลัวเสือว่างั้นนะหมายความว่ามีปัญหาอะไรไปแก้ข้างหน้าเัาเอง,งก็แล้วกันนะ่ถ้าคุณไม่กลัวปัญหาแสดงว่าคุณรู้จักวิธีแก้ท่านก็กลับบ้า,านทั้นนั้นเองเลยจะเห็นว่าบางทีครูาอาจารย์ให้สอบท่านต้องการถามถึงปัจจุบัน ได้ถามแต่เราอเอาดุจเดนนโคตรมาตอบก็แสดงว่าเรายังไม่ได้อารมณ์มีปเสนนาอารมณ์มีปเสนนาอะไรเกิดขึ้นปั๊บต้องอูปัจจุบันเสมอแล้วมันก็จะเห็นความจริงนะะนนี้คือส่วนหนึ่งที่เราต้องศึกษาร่วมกันโอเคนี้นะเข้าใจใช่ไหมนิวรวิปัสนูจินตายานวิปราสอะไรดีที่สุดมันก็ต้องมี ของที่แย่ที่สุดอะไรที่ที่ดีที่สุดนั้นก็มีเสียก็เสียที่สุดเหมือนกันเพราะฉะต้องระวังเลยด้วเอาแต่ดีที่ผ่านเป็นของดีแต่ไอสิ่งที่ลงข้ามทีผ่านน่ะคือนรกก็ต้องระวังเหมือนกันมันถ้าผิดใจที่พ่านก็เป็นนรกเลยเนี่ยมันก็มาด้วยกัน